ช่วงนี้ดูเหมือนกัมพูชาเขาเงียบๆเขาหยุดดูเราอยู่ป่ะฮะ คิดว่า
คือที่ผมได้ข่าวมาทางลึกเนี่ยนะครับ
ครับ
กัมพูชาเขาจะรอว่าหลังวันที่ 25 ที่มีข่าวว่าสหรัฐจะเอาเรือ2ลำมา เทียบท่าที่เมืองเรียม แล้วก็ผู้จัดการอินโดแปซิฟิกจะมาร่วมในการที่มาใช้ท่าเรือเมืองเรียมมาเป็นสักขีพยานเนี่ย แล้วผมเชื่อ
ในการเจรจาของเราเหรอ
ไม่ฮะ ที่เขาจะมาใช้ท่าเรือเมืองเรียมใช่ไหม
ครับ
ฮุนเซนเนี่ยผมเชื่อเขาจะลักไก่ คือเราก็จะมองว่าวันนี้สหรัฐเข้ามาแล้วเนี่ยแสดงว่าลูกพี่ใหญ่ของฮุนเซนมาแล้ว
อืม
แล้วฮุนเซนเนี่ยเขาจะ ปะทะกับเราอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ยมันไม่ใช่นอกเหนือจากการที่เรือสหรัฐเข้ามาตอนนี้ฮุนเซนเพิ่มเติมกำลัง เข้ามาเอาว่ากำลังพลหลักหมื่นคนน่ะแต่เข้ามาใน3จุดสำคัญที่ผมไม่บอกว่าจุดไหนกันนะเพราะมันไม่ดี มันเป็นความลับของ
ครับ มันเป็นความลับ ผมคิดว่าเป็นความลับ
ทางยุทธวิธีของกองทัพเขานะรวมทั้งเขาเตรียมโดรนเนี่ยอีกประมาณ
ครับ
4,000 ลำนะครับซึ่งตอนนี้
โอ้โห
ทางกองทัพเราก็วางแผนหมดแล้วนะฮะว่าเรื่อง กำลังทางบกทางเรือทางอากาศซึ่งเราจะต้องไปบัตรตามแผน
อืม
ซึ่งวันนี้ที่เราเห็นนะกัมพูชาเอา ป้ามาร้องไห้ชาวบ้านมาไล่เรื่องกั้นลวดหนามเนี่ยผมถือว่าอันนี้ เป็นหนึ่งในสงครามข่าวสาร
อืม
เพราะวันนี้เนี่ยกัมพูชาเนี่ยหลังจากที่เจรจา GBC แล้วเนี่ยไม่ได้หยุดนะเขาทำทั้งสงครามข่าวสารทำทั้งสงครามเศรษฐกิจทำทั้งสงครามอาวุธกับเราเลย
ครับ อืม
แล้วผมเชื่อว่ามันจะระเบิดในเร็วๆนี้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าศึกยกแรกเนี่ยที่หยุดไปเนี่ยฮุนเซนมีแต่เสียกับเสีย
อืม
ชีวิตทหารตายไปเป็นพัน
อืม
ฮุนเซนเสียเงินไปเยอะแต่ว่ายังไม่บรรลุวัตถุประสงค์
ครับ
แต่เพราะนั้นผมเชื่อว่าเขาต้องมีเขาเรียกว่านัดล้างตาเพราะนั้นเนี่ยผม ขอฝากฝ่ายความมั่นคงเราเลยนะครับว่ารอบนี้เนี่ยถ้าฮุนเซนโจมตีเราสมมติว่าโจมตีเป้าหมายทางทหารเราก็ใช้วิธีการตอบโต้แบบฉับพลันหรือทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่คิดว่าทำแล้วฮุนเซนเนี่ยต้องยอมเจรจาหรืออาจจะต้องทำ surprise attack คือหมายถึงยึดเข้าไปในภูมิประเทศที่ฮุนเซนคิดว่าเราไม่กล้าทำ
อืม
แต่ถ้าเขาทำที่หมายพลเรือนเราเมื่อไหร่เนี่ยเราก็ต้องตอบโต้ที่หมายพลเรือนแล้วโดยเฉพาะนะครับถ้ามันทำลายประชาชนคนไทยอีกรอบนะ จากการระเบิดบ่อนมันให้หมดเลย ตรงปอยเป็ดเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าฮุนเซนมันจะช็อกตายคาเก้าอี้ที่มันนั่ง